ครับวันนี้พาลิก้าครับมาฉีดวัคซีนไฟเซอร์ครับเป็นไฟเซอร์สำหรับเด็กครับลิก้าอายุไม่ถึงอ่าสามขวบครับก็ได้จองคิวไว้ที่โรงพยาบาลวิมุตครับก็เลยได้รับคิว ดังนั้นอ่าสำหรับท่านใดที่สนใจจะมา ฉีดวัคซีนให้กับลูกครับที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับเราอยู่ชั้นสาม แผนกอายุรกรรมครับ ลิกาก็กำลังไป หาหมอฉีดยาแต่ว่ายังกลัวๆอยู่ครับ เราก็เหมือนกับไม่แน่ใจว่าจะโอเคไหมแต่ว่ามีลูกเพื่อนๆได้ไปฉีดแล้วแล้วก็ปกติดีครับแล้วเดี๋ยวดู ว่าหลังฉีดจะเป็นยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ทราบครับ พอเราจองแล้วก็ปริ้นใบคิวมานะครับเราก็มากรอกรายละเอียดลูกอีกทีครับ ว่าที่อยู่ที่ไหนที่ที่จะติดต่อติดตามอาการหลังจากการฉีดครับแม่เขาก็กำลังกรอกอยู่ครับ ยังไม่รู้ตัวครับ แต่ก็เหมือนว่าจะรู้ตัว ตอนแรกร้องครับตอนนี้เนื่องจากโรงพยาบาลจัดแบบว่าเป็นที่นั่งให้ถ่ายรูปเยอะอยู่ครับ ก็เลย ดูดีสนุก ไปกับ จุดต่างๆในโรงพยาบาลครับ
เป็นไงบ้างครับ
สภาพครับ
มาแล้วเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
คอยสามสิบนาทีก็ยังป่วนเหมือนเดิมครับ ยังแข็งแรงเหมือนเดิมครับ ก็เป็น Vaccine COVID19 นะครับสำหรับ เด็กต่ำกว่าห้าปีครับแผนกสุขภาพเด็กนะครับก็ให้บริการที่ชั้นสาม รู้สึกว่าการฉีดเนี่ยจะต้องมาฉีดถึงสามเข็ม เข็มแรกหนึ่งเดือนเข็มที่สองอีกหนึ่งเดือนและเข็มสุดท้ายสามเดือนครับ ก็ กลายเป็นห่วงเวลาที่เราคิดว่าจะ พาเขาฉีด แบบ นึกว่าจะแบบว่าเข็มเดียวจบแต่ปรากฏว่าสามเข็มครับ วันนี้เดี๋ยวลิก้าจะต้องไปเที่ยวด้วยก็ขอให้เขาปลอดภัย หลังจากการฉีดแต่ดูแล้ว ยังเล่นสน ได้ ดีอยู่ครับขอบคุณพี่ๆที่ติดตามครับสวัสดีครับ